True Sphere สวัสดีค่ะสเฟียนาน่าปราณีแสงสี ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ True Sphere สาขาเดอะมอลล์บางกะปิ วันนี้ขออนุญาต Live Demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำเครื่องดื่มรายการใหม่ ให้เห็นภาพและน่าสนใจ ประจำวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะสเฟียนาน่ายินดีให้บริการค่ะ วันนี้สเฟียนาน่าจะขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับเครื่องดื่มรายการใหม่นะคะ ที่ทาง True Sphere ได้คิดค้นสูตรพิเศษนะคะ ให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้ลองลิ้มรสชาติของเครื่องดื่มรายการใหม่นี้นะคะ ซึ่งชื่อแคมเปญว่า Sumer Bliss นะคะ ซึ่งจะมาในช่วงของอากาศร้อนๆ แล้วก็ช่วงซัมเมอร์แบบนี้เลยนะคะ เหมาะมากเลยทีเดียว มาทั้งหมด 3 รายการด้วยกันนะคะสเฟียนาน่าจะขออนุญาตเริ่มที่รายการแรกเลยนะคะ ก็คือ Sumer Bliss Crystal Fizzy นั่นเองนะคะ จะเห็นว่ามีความแค่ดูจากภาพก็มีความสดชื่นแล้วนะคะ ก็เป็นเครื่องดื่ม Sparkling ค่ะ มีความเปรี้ยวหวานนะคะของความเปรี้ยวเนี่ยของ lemon syrup นะคะ แล้วก็ความหวานของ ginger honey syrup นะคะ ทางด้านล่างเราก็จะเห็นว่าจะเป็น crystal pearl นั่นเอง หรือว่าจะเรียกอีกอย่างนึงคือบุกนะคะ ซึ่งสำหรับ Sumer Bliss Crystal Fizzy นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 100 บาท ทางด้านบนก็จะตกแต่งด้วย lemon slice ค่ะสำหรับรายการถัดมานะคะ ชื่อว่ารายการ Sumer Bliss Tea นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการดื่มชานะคะ รายการนี้ก็เป็นรายการที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องดื่มชาไต้หวันนะคะ ที่มีความหอมละมุนของกลิ่นผลไม้ต่างๆนะคะ อีกทั้งก็จะมีความเปรี้ยวของ lemon syrup นะคะ แล้วก็มีความหวานของ ginger honey syrup เช่นเดียวกันนะคะ ทางด้านบนนี้ก็จะตกแต่งด้วย lemon slice แค่เห็นภาพก็น่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าต้องมีความหอมแล้วก็มีความหวานเปรี้ยวอย่างลงตัวมากเลยทีเดียวสำหรับรายการ Sumer Bliss Tea นี้นะคะ ก็อยู่ที่แก้วละ 100 บาทค่ะสำหรับรายการถัดมานะคะ รายการสุดท้ายชื่อว่า Sumer Bliss Mojito นั่นเองสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ที่ชื่นชอบในการดื่มด่ำรสชาติของกาแฟ แล้วก็มีส่วนผสมหรือเอกลักษณ์ส่วนอื่นๆ เข้ามาทำให้เครื่องดื่มรายการพิเศษแก้วนี้ของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำเป็นรายการนี้เลยนะคะ Sumer Bliss Mojito ซึ่งรายการ Sumer Bliss Mojito นี้ก็จะมีความหอมของเอสเปรสโซ่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของ Lemon Syrup อยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งจะมีความเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของชื่อของ Summer Bliss นี้เลยนะคะ ซึ่งรายการเนี้ยเป็น Summer Bliss Mojito ขาดไม่ได้เลยก็จะมีเป็น Ginger Honey Syrup และที่จะเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของแก้วเครื่องดื่มรายการนี้นะคะ ก็คือ ความหอมของใบมิ้นท์หรือทางเราเนี่ยก็จะใช้เป็นส่วนผสมของ Menta Cubano Syrup นะคะ ซึ่งจะมีความหอม ความน่ารับประทาน ความเปรี้ยวหวาน แล้วก็มีส่วนผสมของกาแฟ รายการนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายชื่นชอบ ก็สามารถเลือกเป็นรายการ Summer Bliss Mojito ได้เลยค่ะ ในราคา 110 บาทนะคะสำหรับ แคมเปญ Summer Bliss ทั้ง 3 รายการนี้นะคะ ก็ยังเข้าสิทธิพิเศษของลูกค้า True Black Card อีกด้วยนะคะ ซึ่งสามารถซื้อ 1 แก้วลด 30% ถ้าหากซื้อ 2 แก้วได้รับเครื่องดื่มเป็น 1 แถม 1 ได้เลยนะคะ น่าสนใจมากเลยทีเดียวสำหรับ 3 รายการนี้และแคมเปญ Summer Bliss นี้นะคะ ก็จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนนี้นะคะ จนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ต้องการ ลิ้มลองรสชาติเครื่องดื่มรายการที่น่าสนใจที่ซาเฟียนาน่าได้แนะนำไปนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาลิ้มลองรสชาติแล้วก็เข้ามาใช้บริการที่ True Sphere สาขาเดอะมอลล์บางกะปิได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ซาเฟียนาน่าต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ